สวัสดีค่ะ เก๋นะคะกุริศลาเจริญฤทธิ์ค่ะ เป็นเจ้าของบริษัททัวร์เที่ยวดีทราเวล เป็นทัวร์ท้องถิ่นในจังหวัดสตูลเลยค่ะ และยังมีออฟฟิศอยู่ที่ท่าเรือปากบาลาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงค่ะ มาที่นี่ถึงมือเก๋ดูแลดีทุกคนเลยค่ะ เที่ยวดีทราเวลนะคะ ให้บริการทุกรูปแบบค่ะ ที่เป็นการจัดการในเรื่องทัวร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจทัวร์ไม่ว่าจะเป็นกรุ๊ปใหญ่กรุ๊ปเล็ก สอง คน สี่ คน ห้าสิบ คน ร้อย คน สองร้อย คนเราก็ทำมาแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตั๋วเรือไปกลับนะคะรถรับส่งสนามบินทริปดำน้ำเรือเหมา เรือจอย เรือเม มีครบทุกวงจรแน่นอนค่ะ แล้วนะคะแพ็กเกจของเราเนี่ยมีการทำข้าวกล่องแล้วก็บริการของเรานี่จะแปลกกว่าทุกที่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นบริการของเรานะคะ แตกต่างแน่นอนค่ะเที่ยวดีทราเวลนะคะ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนนะคะ หรือจะเป็นกลุ่มสัมมนา หรือจะเป็นโอกาสสำคัญในอีเวนต์ต่างๆเนี่ยทางเที่ยวดีทราเวลมีทีมงานที่มีคุณภาพ สามารถจัดได้ทั้ง บนบกในทะเลนะคะ แล้วก็งานจัดเลี้ยงต่างๆ ครบวงจรเที่ยวดีทราเวลนะคะ ตั้งอยู่ตรงอาคารท่าเทียบเรือปากบาลาค่ะ หาง่ายมากค่ะ เดินขึ้นอาคารท่าเทียบเรือเลี้ยวซ้ายก็จะเจอออฟฟิศของเที่ยวดีนะคะ ง่ายๆนะคะของเราเนี่ยจะมีบริการด้านการจ่ายค่าธรรมเนียมอุทยานด้วยนะคะ ตรงนี้ค่ะ ลูกค้าของเที่ยวดีเนี่ยไม่ต้องมาต่อคิวซื้อนะคะ ทางเราเนี่ยค่ะจะบริการซื้อรอรับลูกค้าไว้เรียบร้อยค่ะ เมื่อถึงเวลานะคะ ลูกค้าก็แค่เดินมาแล้วก็เดินเข้าอาคารท่าเทียบเรือไปได้แบบง่ายๆ สบายๆ โดยที่ไม่ต้องต่อคิวรอเลยค่ะ ดีไหมคะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ รอบหน้ามาใช้บริการเราแล้วเจอกันนะคะ เก๋ขอฝากเที่ยวดีทราเวลนะคะ เพราะเราทำงานด้วยใจค่ะ และที่สำคัญนะคะ เรายังมีทีมงานของเจ้าหน้าที่ของท่าเรือปากบาลานะคะ ที่ทุกคนเนี่ยจะคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักเลยนะคะ แล้วรับรองได้ค่ะว่ามาที่ท่าเรือปากบาลา ทุกท่านจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะนะคะ แล้วเจอกันนะคะ เที่ยวดีทราเวลสวัสดีค่ะ